มันโจรเลยอ่ะ
อะไรนะ
มันโจร
คนดี ดูคนอย่าดูเปลือกนอก นี่คนดี นี่นี่นี่
ผัวฉันไม่ใช่โจรนะ
นี่เมียนี่เมีย
ผัวฉันไม่ใช่โจร
เนี่ย
เมียงาน
เนี่ย
เออ
มูตาต่ำมากเลย ตาต่ำ
ไม่หล่อแต่เป็นคนดีไง
ไม่ได้ชอบมองคนที่หน้าตา
เป็นโจรนะ
โจร
หน้าตาโจรนั่นน่ะ แล้วบอกว่าเอาเข้ามาทำไมเข้ามาทำไม
ไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่องแม่เรื่องอะไรไม่ต้องพูดถึงแล้ว นี่ไปไปกลับไปเลยอย่าไปยุ่งเขาอย่าไปพูดกับคุณโจรนะ
ได้นะ
ไม่อยากห้ามพูดนะ
ได้นะ
เอาไม่อยาก
ไม่ได้เข้ามาแม่บอก แม่บอกแล้วเข้ามา
ไปคุยคนเดียวเลยเรื่องแม่ไปคุยคนเดียวเรื่องพ่อคุยคนเดียวเลย
มันโจรมากเลยอ่ะ
พูดทำไมเนี่ย
พ่อแม่เข้าบ้านแล้ว
อะไรวะนึกว่าร้องไห้แล้วตีมัน ไปเลยนะไม่ต้องมายุ่งกันนะ บ้าจริงบ้าแกล้งบ้าวะเนี่ย บ้าเปล่า
พ่อแม่เข้าบ้านแล้ว
มีอะไรลูก
พ่อบอกว่าเข้ามาเข้ามาแม่บอกไม่ต้องเข้ามาพ่อบอกเอาเข้ามาเลยปิดประตูแล้วอ่ะ
แล้วแล้ว พ่ออยู่ไหนอะลูก
พ่ออยู่ข้างนอก
แล้วทำไมไม่ให้เข้ามา
พ่อปิดประตูแล้ว
พ่ออยู่ข้างนอกแต่พ่อเกือบปิดประตูแล้วแม่ล่ะลูก
แม่อยู่ในบ้านนี่อยู่ในบ้านกับแม่นะ
อ๋อเหรอ อ้าว แล้วตกลงพ่ออยู่ไหนอะลูก
พ่ออยู่ในบ้าน
อ้าวพ่ออยู่ในบ้านแล้วพ่อไม่เข้ามา เอ่อไอ้หนูมีพ่อกี่คนเนี่ย นี่ เห็นโจรไหม
ฮะ
โจร
อืม อืม พ่อบอกว่าเอาเข้ามาเลยเข้ามาเขาบอกอย่างนี้
พ่อเรียกโจรเข้ามาในบ้าน
ไม่ได้แม่เรียก
แม่เรียก
แม่เรียกพ่อ
อ๋อ
เข้ามาเข้ามา
เข้ามาแล้วพ่อก็
พ่อบอกให้เข้าไม่ได้ปิดประตูแล้วพ่อว่าอย่างนี้
เออหยุดเรื่องพ่อไว้ก่อนนะพอดีนะเนี่ยรู้ว่าแต่งตัวงี้เป็นอะไรเนี่ย ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
คุณครู คุณครู
ตรงข้ามกับ คนร้าย
ตรงข้ามกับคนร้าย
เป็นเป็น
เป็นเป็นเป็นคนดูคนดู มาดู
คือน้าเนี่ยนะ
มาดูนะ
เวลาใครมีเรื่องเนี่ย
เออ
น้าจะเข้าไปเคลียร์ให้เลย
เออ
แล้วก็จับคนไม่ดี
เออ
จับจับจับเป็นคนอะไรจับจับจับ
พ่อไง พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อเข้ามาเขาก็เข้ามานี่เลย
นี่ น้าไปได้กับแม่หนูตอนไหนเนี่ย